บทที่ 307 สร้างชื่อในการรบครั้งเดียว บ้าเอ้ย ไอ้เปลวทมิฬนี่มันหมาบ้าชัดๆ เห็นใครก็กัดไปหมด บลัดเฮาแบทสบถ เรื่องนี้ข้าจำไว้แน่นอน หากมีโอกาสในภายภาคหน้า ข้าไม่ปล่อยมันไปแน่ รองหัวหน้าครับ เราเสีย healer ไปมากเกินไปแล้วครับ การต่อสู้ที่ยืดเยื้อนี้ยังส่งผลอย่างหนักต่อ mana ของ healer ที่เหลืออยู่ พวกเขาไม่สามารถออกจากสถานะการต่อสู้เพื่อใช้ Magic Spring ได้ ดังนั้น พวกเขาจึงทำได้เพียงพึ่งยาฟื้นฟู mana เพื่อเติม mana ของพวกเขาเท่านั้น ทว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ยาที่พวกเขามีอยู่จนหมดแล้ว หากกำลังเสริมจาก Dark Star ยังไม่มาถึง พวกเราจะต้องจบเห่แน่นอนครับ ลนลี่รายงานอย่างเร่งรีบ แน่นอนว่าบลัดเฮาเบิร์ตก็ตระหนักดีถึงเรื่องนี้ ก่อนที่ซีโร่วิงจะเข้าแทรกแซง World Dominators สามารถแบ่ง healer ออกเป็น2ทีมได้ โดยให้ทีมหนึ่งรักษาผู้เล่นแนวหน้า และอีกทีมหนึ่งถอยกลับไปเติม mana แล้วหมุนเวียนสลับกันไป ทว่าการซุ่มโจมตีของ Zero Wing ได้กำจัด healer ของ World Dominators ไปมากกว่าครึ่ง หาก World Dominators ยังคงยืนกรานที่จะรักษาระบบการหมุนเวียน อัตราการตายของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2เท่า ไอ Lone Tyrant บ้าเอ๋ย ถ้ามันไม่ยุยงให้ข้าขัดขวางอูโรโบรอส เราก็คงไม่ตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ บลัดเฮาเบิร์ตก็เกลียด Lone Tyrant อย่างมากในตอนนี้ และรู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจที่เชื่อฟังมัน ถ้าเขารู้ว่าซีโร่วิงแข็งแกร่งขนาดนี้ และเปลวทมิฬนั้นบ้าคลั่งเพียงใด เขาจะต้องเลือกที่จะเฝ้าดูเรื่องทั้งหมดนี้จากระยะที่ปลอดภัยอย่างแน่นอน สุดท้ายเขาก็ต้องทนทุกข์จากผลการตัดสินใจของตัวเอง เดิมที World Dominators และ Zero Wing ก็มีความห่างชั้นกันในด้านพลังการต่อสู้โดยรวมอยู่แล้ว ตอนนี้เมื่อ World Dominators ขาดการสนับสนุนจาก healer ช่องว่างนั้นก็ยิ่งถ่างกว้างขึ้นไปอีก หลังจาก healer ของ World Dominators ถูกทำลายไป ผู้เล่นของพวกเขาก็เหมือนข้าวสาลีที่ถูกเก็บเกี่ยว ชีวิตของพวกเขาถูกเก็บเกี่ยวไปอย่างง่ายดายโดยสมาชิกของ Zero Wing ในทางตรงกันข้าม healer ของ Zero Wing ก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกระตือรือร้นอย่างมาก ผู้เล่นแนวหน้าของ Zero Wing แทบจะตายไม่ได้เลย แม้ว่าพวกเขาจะอยากตายก็ตาม ในเวลาไม่นาน อัตราการตายของสองกิลด์ก็พุ่งสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ
เมื่อ Zero Wing เริ่มการซุ่มโจมตี อัตราการตายอยู่ที่1ต่อ3เท่านั้น โดย World Dominators มีจำนวนการตายสูงกว่า ทว่าตอนนี้อัตราส่วนนั้นได้เพิ่มขึ้นเป็น1ต่อ8และกำลังจะเข้าใกล้1ต่อ9กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ทุกครั้งที่ Zero Wing เสียผู้เล่นไป1คน World Dominators จะเสียผู้เล่นไป 8 หรือ 9 คน ในอีกด้านหนึ่ง ผู้เล่นจากอูโรโบรอสก็กำลังต่อสู้อย่างกล้าหาญเช่นกัน และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จในการผลักดันอัตราการตายเดิมที่1ต่อ 1.2 ให้ขึ้นไปอยู่ที่อัตราส่วนปัจจุบันที่1ต่อ 3 ไม่ เราจะรออีกต่อไปไม่ได้แล้ว ด้วยอัตรานี้เราจะถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นเมื่อกำลังเสริมจาก Dark Star มาถึง ทั้งความโกรธและความเศร้าโศกเข้าท่วมท้น Blood Halberd ในตอนนี้ World Dominators เริ่มสงครามครั้งนี้ด้วยสมาชิกกว่า 10,000 คน ทว่าตอนนี้เหลือสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่เพียงประมาณ 5,000 คนเท่านั้น ทันที Blood Halberd ก็ตะโกนในช่องกิวว่า พวกเจ้าทุกคนชาร์จไปพร้อมกับท่า เราจะหนีออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตามคำสั่งของ Blood Halberd ทุกคนจาก World Dominators ก็เริ่มการบุกตะลุยอย่างสิ้นหวัง โดยไม่สนใจแม้แต่การระดมยิงเวทมนต์จาก mage ของศัตรู แน่นอนว่าการอพยพออกไปเช่นนี้ทำให้ Zero Wing และอุโรโบรอสฆ่าพวกเขาได้ง่ายขึ้นมาก ราคาที่สองกิลด์นี้ต้องจ่ายก็ลดลงอย่างมากเช่นกัน ทว่าด้วยผู้เล่นกว่า 5,000 คนที่พยายามจะหลบหนีออกไปพร้อมกันอย่างสิ้นหวัง มันก็เป็นไปไม่ได้ที่สองกิลด์จะฆ่าพวกเขาได้หมดทุกคน สุดท้ายแล้วมีสมาชิกของ World Dominators ไม่ถึง 500 คน จากที่เริ่มต้นสงครามด้วยสมาชิกกว่า 10,000 คนที่รอดชีวิตออกไปได้ ส่วนที่เหลือทั้งหมดเสียชีวิต หลังจากประสบความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นนี้ World Dominators ก็ไม่มีโอกาสที่จะแข่งขันเพื่อครองความเป็นใหญ่ใน White River City ได้อีกต่อไป Zero Wing นี่สุดยอดจริง ๆ แม้ว่าพวกเขาจะมีสมาชิกเพียงประมาณ 3,000 คนเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่กลับเป็นผู้เล่นระดับ elite หลังจากได้รับชัยชนะในการรบครั้งนี้ เจ้าเย่หรูก็มีความคิดเห็นใหม่เกี่ยวกับกิลด์ที่ชื่อว่า Zero Wing ด้วยจำนวนสมาชิกเพียงประมาณ 5,000 คนใน Zero Wing จำนวนสมาชิกทั้งหมดของพวกเขาก็ยังเทียบไม่ได้กับกิลด์อันดับ 3 ด้วยซ้ำทว่าหลังจากที่เจ้าเย่หรูได้เห็นพลังการต่อสู้ที่สมาชิกกว่า 3,000 คนแสดงออกมาในการรบครั้งนี้ เธอก็ไม่แปลกใจอีกต่อไปแล้วที่ Zero Wing จะถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน 6 กิลด์ชั้นนำของ White River City Zero Wing สมควรแก่ชื่อเสียงของมันจริง ๆ กิลด์อันดับ 2 และอันดับ 3 จะเทียบ Zero Wing ไม่ได้เลย
ยิ่งไปกว่านั้น พลังทำลายล้างที่ระเบิดน้ำแข็งที่ Zero Wing ใช้แสดงออกมานั้น ช่างน่าตกใจเกินไปจริง ๆ หากไม่มีอาวุธทำลายล้างมวลชนเหล่านั้น สงครามครั้งนี้ก็อาจจะยังคงดำเนินอยู่ตอนนี้ ในขณะที่ราคาที่อูโรโบรอสต้องจ่ายก็จะสูงขึ้นเช่นกัน สโนสายตาของเธอนี่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเลยนะ Zero Wing ไม่ใช่กิลด์ธรรมดาจริง ๆ เจ้าเย่หรูหัวเราะคิกคัก แม้ว่า World Dominators จะหนีรอดไปได้พร้อมสมาชิกไม่กี่ร้อยคน แต่ความสูญเสียครั้งใหญ่ในครั้งนี้ หมายความว่าพวกเขาไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้เพื่อ White River City ได้อีกต่อไป หากไม่มีศัตรูเก่าของเราคนนี้ อูโรโบรอสก็มีโอกาสมากขึ้นที่จะกลายเป็นเจ้าแห่ง White River City Gentle Snow กรอกตาใส่เจ้าเย่หรูที่กำลังหัวเราะคิกคัก เด็กคนนี้กล้าดีอย่างไรถึงมาบรรยายเธอแบบนี้ ทว่าผลงานของ Zero Wing นั้นเหนือความคาดหมายของเธอจริง ๆ แม้ว่า Zero Wing จะมีสมาชิกเพียงประมาณ 3,000 คนเท่านั้น แต่เมื่อเผชิญหน้ากับจำนวนที่มากมายมหาศาลของ World Dominators Zero Wing กลับเสียสมาชิกไปเพียงประมาณ 1,000 คนเท่านั้น นี่ถือเป็นสถิติการรบที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน หากจุดเริ่มต้นของการรบครั้งนี้ไม่ได้เข้มข้นถึงขั้นที่อัตราการตายพุ่งสูงสุดในช่วงเวลานี้ Zero Wing ก็จะเสียสมาชิกไปอย่างมากที่สุดเพียง 500 หรือ 600 คนในการรบทั้งหมดนี้ ในขณะเดียวกัน World Dominators ได้เสียผู้เล่นไปกว่า 10,000 คน เพียงแค่นี้ก็เห็นได้แล้วว่า Zero Wing แข็งแกร่งเพียงใด
หลังจากสิ้นสุดการต่อสู้ ทั้งสองฝ่ายก็เริ่มแจกจ่ายของรางวัลจากสงคราม แม้จะไม่พูดถึงอุปกรณ์ที่ตกจากทั้งสองฝ่ายตั้งแต่แรกจำนวนอาวุธและอุปกรณ์ที่ตกจากผู้เล่น World Dominators กว่า 10,000 คน ก็ยังคงมีจำนวนมากทีเดียว อย่างรวดเร็ว Aquaros และ Gentle Snow ตกลงที่จะแบ่งของรางวัลในอัตรา 2 ต่อ 8 โดยอิงจากมูลค่ารวมของอุปกรณ์ที่ตกทั้งหมด Zero Wing จะได้รับ 20%ของของรางวัลทั้งหมด ในขณะที่อูโรโบรอสจะได้รับ 80%อย่างไรก็ตาม Zero Wing จะได้รับอุปกรณ์ระดับบรอนซ์ขึ้นไปเป็นหลัก อาควาโรสยอมรับอัตราส่วนที่ไม่สมดุลเช่นนี้ เป็นเพราะการจัดการของซื้อเฟิง ส่วนเหตุผลว่าทำไมซื้อเฟิงถึงเสนอการแบ่งเช่นนี้ ประการแรก นี่คือการแสดงความขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือของอูโรโบรอส ประการที่ 2 พวกเขาไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์จำนวนมากขนาดนั้น
เหตุผลก็คือ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่ World Dominators ทิ้งไว้ ไม่ได้เป็นแม้แต่ระดับบรอนซ์ ส่วนอุปกรณ์เหล็กดำมีเพียงจำนวนน้อยนิดที่ตกในศึกครั้งนี้ การติดอาวุธให้สมาชิกทั่วไปของกิลด์โดยอุปกรณ์คุณภาพต่ำเช่นนี้ อาจจะใช้ได้ แต่สำหรับสมาชิกยอดฝีมือ สือเฟิงยังไม่ลดมาตรฐานลงต่ำขนาดนั้น ดังนั้นเขาจึงพอใจตราบใดที่เขาสามารถหาอาวุธ และอุปกรณ์ระดับบรอนซ์มาติดอาวุธให้สมาชิกใหม่ของกิลด์ได้ ในขณะเดียวกัน หลังจากที่การต่อสู้ที่มีผู้เล่นหลายหมื่นคนสิ้นสุดลง ผู้เล่นอิสระที่เฝ้าสังเกตการณ์ก็ได้อัปโหลดบันทึกการต่อสู้ทั้งหมดไปยังฟอรัม การต่อสู้ครั้งนี้กลายเป็นที่ฮือฮาในเมืองไวท์ริเวอร์ทันที ไม่มีใครเคยคิดเลยว่าซีโร่วิงจะดุเดือดขนาดนี้ สถิติการต่อสู้ของพวกเขาก็น่าทึ่งอย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตาม การตัดสินใจของ Zero Wing ที่จะต่อสู้กับ World Dominators ทำให้หลายคนสับสน แทนที่จะสังหารสมาชิกของ Dark Star พวกเขากลับเลือกที่จะทำลาย World Dominators ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้สัญจรไปมา หลายคนโพสต์ถึงความเหี้ยมโหดของ Zero Wing สำหรับการตัดสินใจเช่นนี้ ในเรื่องนี้ซือเฟิงไม่ได้ให้คำอธิบายใด ๆ แม้แต่อาควาโรสยกเรื่องนี้ขึ้นมาถามซือเฟิง เขาก็แค่หัวเราะและไม่ได้พูดอะไร อันที่จริงแล้วซือเฟิงมีแรงจูงใจของตัวเองจริง ๆ ในการตัดสินใจเช่นนั้น ด้านหนึ่งคือ Dark Star กิลด์ที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรขนาดยักษ์อย่าง Underworld อีกด้านหนึ่งคือ World Dominators กิลด์ชั้นหนึ่งที่มีเบื้องหลังไม่ธรรมดา ถ้ากิลด์ทั้งสองนี้ร่วมมือกันเพื่อปราบ Zero Wing พันธมิตรเช่นนี้จะเป็นอันตรายต่อการพัฒนาของ Zero Wing ในเมือง White River แม้จะได้รับความช่วยเหลือจากอูโรโบรอสก็ตาม หลังจากที่ซือเฟิงพบว่ากิลด์ทั้งสองนี้ได้จับมือกัน สิ่งแรกที่เขาคิดจะทำคือการทำลาย World Dominators ในเมือง White River แม้ว่า World Dominators จะเป็นกิลด์ชั้นหนึ่ง แต่กองกำลังหลักของพวกเขาไม่ได้ประจำอยู่ที่อาณาจักร Star Moon มีเมืองนับไม่ถ้วนใน God's Domain หลังจาก World Dominators กระจายกำลังไปในวงกว้าง มันมีผู้เชี่ยวชาญเพียงไม่กี่คนในแต่ละเมือง กิลด์จะลงทุนเพียงเล็กน้อยในเมืองเล็กๆ อย่างเมือง White River
อย่างไรก็ตาม ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปถ้า World Dominators มีโอกาสที่ดีที่จะกลายเป็นเจ้าแห่งเมือง White River จริง ๆ ในเวลานั้นกิลจะเพิ่มการลงทุนอย่างมากแน่นอน และจากนั้นพลังของ World Dominators ในเมือง White River จะเพิ่มขึ้นหลายเท่าทำให้ยากต่อการจัดการมากยิ่งขึ้น
ในอดีต บลัดฮาวเบิร์ตได้สร้างผลงานที่น่าทึ่งในเมืองไวท์ริเวอร์ เขายังได้รับความเชี่ยวชาญชั้นหนึ่งอย่างโลนลี่ เขาจึงสามารถพัฒนากิลด์จนมีโอกาสที่จะกลายเป็นเจ้าแห่งเมืองไวท์ริเวอร์ได้ ด้วยเหตุนี้ World Dominators จึงเพิ่มจำนวนผู้เชี่ยวชาญและเงินทุนที่ส่งมา เพื่อเสริมสร้างอิทธิพลเหนือเมืองไวท์ริเวอร์ให้แข็งแกร่ง ด้วยเหตุนี้ พลังของกิลด์ในเมืองไวท์ริเวอร์จึงเพิ่มขึ้นอย่างมาก และกลายเป็นกิลด์ที่ทรงพลังยิ่งกว่าอูโรบอรอสในปัจจุบันเสียอีก ในเมื่อ World Dominators ตัดสินใจที่จะต่อต้าน Zero Wing ซือเฟิงก็ไม่อาจปล่อยให้มันพัฒนาในเมือง White River ได้อย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้น พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลังในอนาคต นี่ก็เป็นเหตุผลด้วยเช่นกันว่าทำไมเฟิงส่วนหยางตัดสินใจที่จะทำลาย Zero Wing โดยไม่ลังเล หลังจากที่ซือเฟิงปฏิเสธข้อเสนอของเฟิงส่วนหยาง แม้ว่าการตัดสินใจของเฟิงส่วนหยางส่วนหนึ่งเป็นเพราะบุคลิกที่โหดร้ายของเขา แต่เหตุผลที่สำคัญกว่าคือศักยภาพอันยิ่งใหญ่ที่กิลด์ที่มีที่ตั้งกิลด์นั้นมี ถ้าเขาไม่ทำลาย Zero Wing ในขณะที่กิลด์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น เขาก็จะเลี้ยงเสือไว้เป็นศัตรูในอนาคต การกระทำของซือเฟิงก็เหมือนกับของเฟิงส่วนหยางอย่างแท้จริง เขากำลังสังหารคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังซึ่งยังอยู่ในวัยเยาว์ ในขณะเดียวกัน การที่ World Dominators เริ่มต่อสู้กับอูโรบอรอส ณ สถานที่ที่มีทางหนีเพียงทางเดียว เป็นโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับซือเฟิงที่จะทำเช่นนั้น โดยธรรมชาติแล้ว ซือเฟิงก็ไม่ปล่อยให้โอกาสอันหายากเช่นนี้หลุดมือไป ไม่นานหลังจากที่การต่อสู้กับ World Dominators สิ้นสุดลง ไฟแดนซ์และคนอื่นๆ ก็มาถึงณสถานที่ที่ซือเฟิงกำหนดไว้ หัวหน้ากิลด์พวกเรามาถึงตำแหน่งที่คุณระบุไว้แล้วค่ะ พวกเราควรทำอะไรต่อไปคะ ไฟแดนซ์พูดในช่องแชททีม หลังจากยืนยันตำแหน่งของกลุ่มเธอแล้ว